สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเสนอ ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรมาใช้ในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเขานิพันธ์ และขยายผลสู่ศูนย์เครือข่ายในอำเภอเวียงสะ ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรมีบทบาทภารกิจที่หลากหลาย มีบุคลากรปฏิบัติงานครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ มีระบบการส่งเสริมการเกษตรเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อน กรมส่งเสริมการเกษตรตามนโยบายรัฐและตามภารกิจหน่วยงาน สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะได้ดำเนินงานตามแนวทางของกรมส่งเสริมการเกษตร ขับเคลื่อนงานในพื้นที่ตามแนวทางระบบการส่งเสริมการเกษตร Training and Visiting System เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร TandVSystem ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ ดังนี้ การถ่ายทอดองค์ความรู้ Training เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการปฏิบัติงาน ให้เป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้ สมรรถนะ และทัศนคติที่ดีในการทำงาน โดยมีการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอประจำสัปดาห์ และประจำเดือน มีการร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ เพื่อสร้างความเข้าใจ ร่วมกันแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ มีการอบรมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะ ในหลักสูตรต่างๆ ทั้งในระดับเขต ระดับจังหวัด ในรูปแบบออนไลน์และแบบเผชิญหน้า นอกจากนี้ในระดับพื้นที่ ยังได้มีการอบรมเกษตรกร จัดเวทีชุมชน เพื่อให้เกษตรกรได้มีการพัฒนาความรู้ให้เท่าทันตามสถานการณ์ปัจจุบัน การเยี่ยมเยียน Visiting เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะ มีการติดตามเยี่ยมเยียน พบปะกลุ่มเกษตรกร เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยี ข้อมูลข่าวสาร การให้บริการ ติดตามผลการดำเนินงาน และแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ให้กับกลุ่มเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูล Data Management สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะได้มีการจัดการข้อมูล โดยเป็นการนำข้อมูลต่างๆที่ได้มาทำการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ต่อการทำงานในพื้นที่ มีการนำข้อมูลมาบันทึก ปรับปรุงข้อมูล จัดเก็บ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งข้อมูลที่ได้มานั้น ได้มาจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การจัดทำเวทีชุมชน การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบลและระดับอำเภอ การสนับสนุน Supporting เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสระได้สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ มีการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ให้เจ้าหน้าที่มีขวัญและกำลังใจ มีความพร้อม ความสามารถ และมีระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองต่อภารกิจต่างๆ นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ยังได้มีการสนับสนุนความรู้ด้านวิชาการที่จำเป็น ส่งต่อสู่กลุ่มเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่กลุ่มเกษตรกร การนิเทศงาน Supervision เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น เร่งรัด ติดตามการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขปัญหา อุปสรรคในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเขานิพันธ์ ได้ขยายผลไปสู่ศูนย์เครือข่าย ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้นำสามารถผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาใช้ในกิจกรรมทางการเกษตรของตนเอง มีการออกร้านเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรทั่วไป ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรืองานวันฟิลด์เดย์
สวัสดีค่ะ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเขานิพันธ์นะคะ เป็นศูนย์หลักของอำเภอเวียงสะตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ใหญ่สวงสุดาบุญล่องนะคะ เจ้าของพื้นที่ตั้ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาออกบูธจัดนิทรรศการเพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรนะคะ ในการที่จะดูแลพืชในพื้นที่ของเกษตรกร
ขยายผลสู่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงโคและขยายพันธุ์บ้านห้วยพ้อ โดยวิสาหกิจชุมชน ได้เข้าร่วมการอบรมเกษตรกรผู้นำกับสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะ ได้มีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา และนำเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปใช้ในแปลงการเกษตรของตนเอง หลังจากที่ได้นำเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปใช้ในแปลงการเกษตรของตนเองพบว่าเกิดผลดีต่อพืช จึงได้มีแนวคิดที่จะนำเชื้อราไตรโคเดอร์มา มาผสมกับมูลโคอัดเม็ดเพื่อเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยมูลโคอัดเม็ดของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอง
อันนี้ก็เป็นกับดักกาวเหนียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดอยู่ก็คือแมลงวันทองนะครับ นี่เห็นใกล้ๆเห็นไหมใกล้ ตัวนี้นะครับ
ค่ะผู้ใหญ่สวงสุดาบุญล่องนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยภูเขื่อนหมู่ที่ 2 ตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตัวอื่นไม่เป็นไร
นี่เป็น
ตัวนี้ไม่ได้พบอ่ะตัวนี้ นี่ตัวนี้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  โอเค
นะครับนี่จุดที่สองนี่ตอนนี้อันนี้
อันนี้ก็คือจุดที่สองนะครับ
ตักทิ้งไปเยอะแล้วไป
อันนี้ก็ เจอนะครับมีหนึ่งตัวสองตัวครับผม สองตัว
นั่นตักทิ้งไปหมดเลยนั่นตอนบ่ายนะตักทิ้งไปแล้ว
อ๋อมีตักออกไปแล้วด้วยมีสองตัวนะครับตัวนี้
ครับ ที่เพิ่ง มาติดมา
สำหรับนะครับค่ำคืนนี้นะครับ <laughs> ก็ต้องถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่และก็พี่หัสชัยเสสนนะครับในนามของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและก็สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มา จัดทำนะครับเป็นคลิปวิดีโอเพื่อที่จะ รายงานผลนะครับถือว่าเป็นแปลงต้นแบบและก็แปลงเรียนรู้เพื่อที่จะได้เป็นการยืนยันหรือการันตีนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การถ่ายทอดนะครับไปสู่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในอำเภอเวียงสะนะครับและก็อาจจะเป็นถึงเกษตรกรปลูกทุเรียนรายอื่นด้วยว่ามันจะมีวิธีการการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานซึ่งวิธีการหนึ่งก็คือการใช้กับดัก แสงไฟนะครับเพื่อล่อตัวเต็มวัยมา ตัดตอนไม่ให้มี หนอนเข้าเจาะทำลายต้นทุเรียนผลทุเรียนได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลจากที่ได้ดำเนินการมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ผลและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าเราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่ามันได้ผลจริงๆสามารถจับตัวเต็มวัยของผีเสื้อตัวเต็มวัยที่จะเติบโตเป็นหนอนเจาะผลทุเรียนได้ แน่นอนครับผม
บายบายไปเลย